สวัสดีครับ ผมเกตตี้ฟรีสไตล์ตอนนี้เวลาเที่ยงสิบห้านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ เราจะมาดูพระอาทิตย์ตั้งฉากนะครับ
เหยียบทีเมฆปุยเลย
นะครับ
ดูจากเงาเกตตี้นะครับ ตั้งฉากพอดีกับดวงอาทิตย์เลยนะครับ
ลองตากล้องลงไปหน่อยครับ อยากดูว่าตั้งฉากไหมนะครับ นะครับเป็นไงครับ
โอ้ ร้อนสุดเลยนะครับ
สวยพี่พี่ดาวเช้าแล้ว ใครใช้ฉันช่วยอะไรเปล่า พี่ดาวเช้าแล้ว เอ้ฉันใช้ฉันอาสากินแทนไหม โอ้โห หรือว่าหรือว่าใช้ทันอีกอย่างหนึ่งก็คือ
โอ้ย
เอ่อ
เป็นไงครับ
ให้ไปกับร่างกายมัน
ดวงอาทิตย์นะครับ
โอ้
ดวงอาทิตย์นะครับ
โอ้ยย้อนชัดเลย เดี๋ยวโอ้ยย้อนชัดเลย